เราจะไปเที่ยวกันเที่ยวไหนนะ
ไม่รู้ตามเพื่อนไป
แม่พิมชอบทำอาหารมาเป็นแบบถุงๆแบบเนี้ย มันคือข้าวมันไก่ในราเมงปะชิมก่อนชิมน้ำซุปก่อน
ซุปเปอร์ มีเลือดด้วย
ข้าวหมูพะโล้ไข่ดาวที่เพื่อนบอกว่าอร่อยมาก กินแทนพวกของหวานกินแทนโกโก้ได้เลยอะสบายใจมาก อยากได้หน้าท้องที่มีร่องแล้วก็แบบพวกสัดส่วนอะอยากให้มันเออชัดเจนมากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็กำลังจะมีบินต้องบินไปไต้หวันเพื่อไปตรวจสุขภาพในวันพรุ่งนี้เออแล้วเดี๋ยวจริงๆพิมมีบินต่อไปอีกด้วยนะ <laughs> เราก็เลยจะมาแชร์ชีวิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ตั้งแต่ที่ไทยจนแบบเออบินไปไต้หวันแล้วก็บินไปอเมริกาแล้วก็แบบเออบินกลับมาแล้วเนี่ยคือเรากินเที่ยวเล่นใช้ชีวิตอะไรยังไงบ้าง จริงๆวันนี้พิมมีบินตอนช่วงบ่ายเออเราตื่นมาเช้าหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปจัดกระเป๋ามาเออเวลาเหลืออยู่ดีเดี๋ยวเราก็เลยจะไปฟิตเนสกันก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ไว้หน่อยลงไปข้างล่างใครที่กำลังจะไปสมัครสายการบินไหนยังไง blah blah ก็คอมเมนต์แชร์บอกพิมพ์หน่อยนะไปฟิตเนสแหละ นี่เอแบะบาปกรรมนะ บาปกรรมนะ กินหัวคุณแม่บาปกรรมนะ อร่อยมากกินไหมคะเฮ้ยกินไหมคะ กินไหมคะเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวไปวิ่งก่อนนะว้ายกินหัวคุณแม่อีกแล้ว อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ไม่กล้าพูดดังเพราะว่ามีผู้โดยสารเยอะมาก
是抵达使用的方法，请各贵宾一定爱。
ฮัลโหล ตอนนี้พิมก็มาถึงไต้หวันแล้วนะคะ พิมก็เข้ามาในห้องเราเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ไปปูผ้าปูแล้วก็เออจัดกระเป๋าอะไรนิดหน่อย แล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้อ่ะคือเรามีตรวจสุขภาพไง แล้วมันต้องงดน้ำงดอาหารก่อนเที่ยงคืน ตอนนี้มันแค่แบบประมาณสามทุ่มนะคะ ก็ก็กินทัน <laughs> อาจจะกินข้าว โอเค ก็เดี๋ยวยังไงทำอะไรบ้าง อุ้ยมีสิวด้วย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อุ้ยสิวขึ้นด้วย เออ เดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ เจอกันนะคะ น่ารักไหม แม่ทำมาให้นะคะ แม่พิมชอบทำอาหารมาเป็นแบบ ถุงๆแบบเนี้ย
คำพูดของเชฟรูแมนก็คือแบบเอามีดมาแทง
เราก็กำลังจะมาตรวจสุขภาพนะคะ
จะไปไว้ใน
อันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกัน เที่ยวไหนนะ
ไม่รู้ตามเพื่อนไป
ตามเพื่อนเหมือนกัน อันนี้ก็คือเพื่อน หมอเจอก้อน ใช่ หมอเจอก้อน เขาบอกว่ามีก้อนนะ แต่ว่า don't worry don't worry it's okay แบบเหรอวะ
มันคือรถไฟฟ้าเออพี่วิวแชร์ป่ะมันคือรถไฟฟ้าหรอ
แต่มัน feel วีลแชร์เพื่อนแบบหิวอยากกินข้าวเช้า
รถไฟฟ้า
ข้าวเช้าจริง
ฟรอสตี้ไหมคะ
ข้าวเช้า อืม และตอนนี้นะคะ สรุปหน่อยสิว่าเราจะไปที่ไหนกัน หลังจากที่เราได้ถามเพื่อนๆมาแล้วว่าเราจะไปที่
จงซาน
ใช้เวลาประมาณ
หนึ่งชั่วโมงเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ปักถูกหรือเปล่า
เพื่อนก็คือยังหาข้อมูลอยู่เลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะได้กินปะ
เธอชนะ
อ่ะอ่ะ กินญี่ปุ่น จะไปขึ้นรถไฟต่อ ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่าจะไปขึ้นรถไฟ บัตรมีตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนนี่เลยอะข้าวมันไก่
กลิ่นเหมือนข้าวมันไก่เลย
มันคือข้าวมันไก่ในราเมงปะ เราคือแบบใส่กางเกงขาวมา เลอะปะ เออช้อนใหญ่ขนาดเนี้ย
หอมอ่ะ
เวลากินทีคือแบบชิมก่อนชิมน้ำซุปก่อน
มีเลือดด้วย
ไม่กินเลือดอะ
ส่วนฉัน
ไม่เผ็ดเลย
เออโอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักไม่บูมแมลงวิดีโอ น่ารักน่ารักเย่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 
กี่จาน เอ้ยกี่ชาม
หนึ่ง
ใหญ่
สอง สาม สี่ มันใหญ่ปะ
ใหญ่คือแค่นี้ อันเล็ก อะไรแค่ไหน
เอาใหญ่ ข้าวหมูพะโล้ไข่ดาวที่เพื่อนบอกว่าอร่อยมาก มีร้านนี้อยู่ที่ซีเหมือนติง กลับบ้านตอน รัชเอา ช่วงเนี้ยคือเวลาที่พิมอยู่ที่ไทยอะ พิมออกกำลังกายเกือบทุกวันเลยนะ ตื่นมาออกกำลังกายตอนแบบสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะกินข้าวเที่ยง แล้วถ้าพิมว่างตอนแบบเออไปเลโอเวอร์อย่างเงี้ยอย่างอย่างตอนเนี้ยเออพิมว่าง <laughs> พิมก็จะเข้าฟิตเนสเหมือนกันนะคะ เราเก่งมาก ไปเดินเร็วไปวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที พิมก็จะกินโปรตีน จากพืชธรรมชาตินะคะ เป็นตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเวลาเราแบบเออไปออกกำลังกาย ที่พิมกินอยู่จะเป็นของ The Marie Nutrition นะคะ อันนี้พิมพกมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ เราน่าจะมาบ่อยช่วงนี้ เรากลับมาออกกำลังกายอีกแล้ว เราก็อยากจะได้หุ่นที่มัน lean ๆอยากได้หน้าท้องที่มีร่องแล้วก็แบบพวกสัดส่วนอะอยากให้มันเออชัดเจนมากขึ้น พิมก็เลยหาโปรตีนมากินควบคู่ไปด้วยจะได้ทำให้มันเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็เออรวดเร็วขึ้น ในเนี้ยก็คือจะมีโปรตีนจากพืช ห้า ชนิดนะคะ มีถั่วเหลือง ถั่วลันเตา มีอัลมอนด์ ข้าวโอ๊ต มีคีนัวที่เป็นแบบ superfood ด้วยอะมีกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิดนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็มี L-Carnitine ด้วยที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ สิ่งที่พิมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับพิมมากๆ คือเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล กินได้แบบสบายใจเลยอะปกติอะพิมก็จะกินหนึ่งเสิร์ฟนะคะ ได้โปรตีนทั้งหมด สามสิบห้า กรัม มันแค่แบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แคลอรี่เองอะพิมเป็นคนที่แพ้นมวัวแบบนิดๆ กินแล้วมันจะมีความแบบปวดท้องย่อยยากอะโปรตีนจากพืชก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ที่พิมเลือกมากินตอนนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ส่วนตัวเป็นคนที่กินช็อกโกแลตไง รสนี้คือกินง่ายมาก มันรสชาติเหมือนแบบ เหมือนกินโกโก้ปั่นอะ เหมือนกินโกโก้ปั่นขนาดพิมใช้น้ำธรรมดานะพิมคิดว่ามันสามารถแบบทำให้มันเย็นขึ้นอาจจะอร่อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเนี่ยคือใช้น้ำอุณหภูมิปกติเลย ยังแบบกินง่ายมากอะ กินแทนพวกของหวานกินแทนโกโก้ได้เลยอะสบายใจมาก ก็เนี่ยเดี๋ยวพิมจะกินก่อนออกกำลังกายประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถึงบางทีก็เออชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเราก็จะนั่ง <laughs> ชิวๆนั่งเลือกหนังไปเรื่อยๆยืดเส้นยืดสายอะเออทำตัวลำไยนิดนึงแป๊บๆมันก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปออกกำลังกายกัน ยังไงขอตัวไปกินก่อน เดี๋ยวเรากินโปรตีนอีกรอบหลังออกกำลังกายนะคะ มันจะช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บจากการออกกำลังกาย และคือที่รู้สึกได้ชัดมากอะคือเขาช่วยคุมหิว กินแล้วมันจะอยู่ท้องทำให้เราไม่อยากกินจุกจิกอื่นๆแล้วออกกำลังกายนึกออกปะเหนื่อยๆแล้วจะอยากกินนู่นอยากกินนี่ใช่ปะกินนี้ไปอะคือเออก็จะอยู่ท้อง ได้ยินเสียงเลยไหม อิ่มมาก เดี๋ยวจะกลับห้องแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปบินกันก่อน อาจจะเจอกันอีกทีที่ไทยเลย <laughs> ฮัลโหล เจอกันอีกแล้ว เราได้กลับมาที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพิมพ์ไปไต้หวันแล้วก็บินไปซีแอตเทิลแล้วก็เออบินกลับไต้หวันแล้วก็นั่งกลับมาไทยเรียบร้อยแล้วเอาจริงๆ pattern เนี้ยคือผ่านไปหลายวันอยู่นะ แต่ว่าเออเราก็มาทำเป็น vlog แบบสั้นๆ ว่าเราแบบได้แอบออกไปเที่ยวไปกินไปเล่นยังไงบ้างนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากทำให้ดูแบบเป็น full ทั้งหมดเลยอะแบบไปเที่ยว flight ที่พิมบินไปด้วยนะกลัวเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปยังไง ถ้าสมมติขยันขยัน เดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปงอกมาใหม่นะ ก่อนจากกันพิมขอฝากเอาไว้หน่อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูแลหุ่นตัวเอง อยากได้แบบหุ่นสวยๆหุ่น lean ๆก็อยากชวนมาลองกินโปรตีนจากพืชเหมือนพิมมันกินได้ง่ายมากๆจริงๆนะ คนที่เริ่มกินใหม่อะรับรองว่ากินได้แน่ๆเพราะว่าพิมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ยังไงพิมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงไปเลือกรสชาติกันก่อนได้นะ มันมีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็เหมือนเดิมนะ ฝากลงไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพิมหน่อยนะคะ ช่วยดันคลิปพิม ขึ้นฟีดด้วย เดี๋ยวนี้คือไม่มีใครมองเห็นคลิปพิมแล้วอะวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปจัดกระเป๋าแล้วก็ดูแลน้องแมวก่อนนะคะ บ๊ายบาย